แฟนๆ Bitcoin ระวังกันสักนิดนึงนะครับ ในขณะนี้ทรงกราฟระดับ Day ไม่ค่อยจะดี MACD cross ตัดลงมาอาจจะต้องมีการลด position ลงบ้างบางส่วนนะ ถ้าใครใช้งานตัวนี้อยู่นะครับ แต่ก็ถ้าใครมีแผนอะไรอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหานะครับ ลุยกันได้เต็มที่นะ รวมถึงตอนช่วงค่ำๆวันนี้มี การประกาศตัวเลข CPI นะครับ ระมัดระวังเอาไว้ด้วยนะครับ โอเค ก่อนที่เราจะไปดูเนื้อหาคริปโตกัน ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Crypto Dog กันหน่อยนะครับรวมถึงเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบในเรื่องของการเทรดนะครับ ในขณะนี้ OKX มีส่วนลดค่าธรรมเนียมถึง 20% นะ อย่าลืมเข้าไปรับกันได้นะครับ แล้วก็เป็นการกระจายความเสี่ยง เป็นการกระจายพอร์ต ไม่ได้ไปอยู่ในที่ใดที่หนึ่งนั่นเองนะครับนะลองเข้าไปดูลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้กันนะครับ โอเค กดไลค์กันแล้วใช่ไหมครับผม เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับสำหรับเรื่องแรกนะครับ เดี๋ยวขอเริ่มต้นที่เรื่องน่ากังวลเล็กน้อยนะครับนะที่จะเกิดขึ้นในวันนี้นะครับ ก็คือตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐที่จะประกาศในช่วง 2 ทุ่มครึ่งในวันนี้นะครับ ยังไงก็ต้องระมัดระวัง กันเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ช่วงนี้ตลาดอาจจะผันผวนกันสักเล็กน้อยนะครับนะถึงปานกลางนะครับ แต่เท่าที่ผมดูเนี่ยส่วนใหญ่แล้วCPI เนาะหรือว่าตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐ มันก็ไม่ใช่ว่าคริปโตจะต้องร่วงอะไรแต่อย่างใดนะครับกลับกันมันมักที่จะพัมด้วยซ้ำเพื่อนๆยุคหลังๆมานี้นะ ก็ต้องรอดูว่ารอบนี้จะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งรอบนี้อาจจะไม่เหมือนครั้งก่อนก็ได้นะครับ ก็คงไม่มีใครตอบได้นะครับ แต่ถ้าเราดูในเรื่องของเทรนด์และกัน หรือว่าการเติบโตของเงินเฟ้อ year on year นะจะสังเกตได้เลยว่ามันชักเริ่มที่จะกระเตื้องขึ้นมาเพื่อนๆเฟดเขามี เป้าหมายนะว่าจะลดลงไปให้ได้ 2% นะครับ แต่ดูเหมือนว่า มีอาการชักขึ้นมาอยู่พอสมควรในขณะนี้นะครับ ก็ขอให้มันลงไปได้แล้วกันนะ แต่ในตอนนี้เทรนด์ก็เสียวๆเหมือนกันว่ามันจะกลับขึ้นไปนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ Market Cap ของคริปโตในขณะนี้กันก่อนนะครับ ก็ถือว่าขึ้นมาราวๆ6แสนล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐในช่วงระยะเวลา 1 ปีที่ผ่านมานะครับ ถือว่าก็มีลุ้นนะครับนะว่ามันจะไปต่อเป็นเทรนด์แบบนี้ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ stablecoin กันบ้างนะครับ ถือว่าน่าจับตามองนะ เพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้ก็ได้พูดถึงในเรื่องของชาร์ตนะครับ ว่าเฮ้ย stablecoin เวลาที่มันมีเม็ดเงินหลั่งไหลเข้ามาหรือว่า market cap มันชักเริ่มมาเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะทำให้ราคา Bitcoin pump ขึ้นไปอย่างน้อยก็เราดูใน cycle ที่แล้วมันเป็นแบบนั้นนะครับ แต่ก็โอเค ดูความที่ตลาดคริปโตมันเล็กมากๆเนาะมันอาจที่จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามันอาจที่จะวัดผลได้ค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่ามันใหม่ มันมีตัวอย่างให้เราเห็นได้ไม่ค่อยเยอะนั่นแหละนะครับ แต่ในขณะนี้ชาร์ตนี้ที่ให้ดูกันไปในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ ตอนนี้ก็ ชักเริ่มมีอาการขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งถ้าเราดูในช่วง 4 สัปดาห์หรือว่าช่วง 1 เดือนที่ผ่านมา Tether Mint Stablecoin อย่าง USDT ปาเข้าไป 4,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ ถือว่าเยอะ มากๆนะครับถ้าตีเป็นเงินบาทก็แสนล้านอะประมาณนั้นนะครับก็ถือว่าเม็ดเงินต่างๆหลั่งไหลเข้ามาเยอะใช้ได้นะครับซึ่งโอเคก็ให้เห็นเลยแหละว่าในเรื่องของรายใหญ่หรือว่าสถาบันต่างๆก็ตบเท้าหลั่งไหลเข้ามาในโลกคริปโตในตอนนี้นะครับนะก็ถือว่ายิ้มได้เลยนะครับซึ่งถือว่าการพัมของราคาบิตคอยน์ในช่วงนี้เห็นด้วยกับที่คุณเท็ดทอล์กมาโคได้บอกเลยนะครับว่าสิ่งที่เจ๋งก็คือเฮ้ยการพัมมาในรอบนี้สภาพคล่องต่างๆยังไม่ได้พัมอะไรสักเท่าไหร่เลยในณขณะนี้นะครับในแวดวงของคริปโตนะแต่ก็โอเคในเรื่องของ ญี่ปุ่นจีนอะไรต่างๆก็พัมขึ้นไปก็ว่ากันไปนะครับแต่ในโลกของคริปโตเนี่ยที่เราเห็นกันในณขณะนี้ยังไม่ได้สักเท่าไหร่หรือว่าพูดง่ายๆเลยว่าเฮ้ยมันยังมี room หรือมี gap ต่างๆที่จะ dive ขึ้นไปอีกได้หรือไม่นะครับอันนี้ก็ต้องไปจับจ้องจับตาแต่ถ้าเราดูในขณะนี้ยังแห้งๆอยู่เลยในตอนนี้นะครับก็น่าจับตามองนะว่าถ้ามันมาจริงๆมันอาจที่จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆกับคริปโตก็เป็นไปได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องระมัดระวังสักนิดนึงนะครับสำหรับชาร์ตนี้เดี๋ยวผมขอปิดหน้าผมก่อนนะฮะก็ถือว่าในเรื่องของ bearish divergence มันเกิดขึ้นนะแล้วก็ MACD ระดับ day ตอนนี้มัน cross ลงมาเรียบร้อยแล้วยังไงก็ พิจารณาการลด position นะครับถ้าใครติดตามผมมาก็จะรู้ว่าถ้า day มัน cross ลงก็จะลด position นั่นแหละนะครับแต่ทะลึ่งแต่ดันถ้ามันทะลึ่ง cross กลับไปอันนี้ก็ต้องอย่าไปกลัวนะเพื่อนๆนะแต่ในขณะนี้มัน cross ลงมานั่นเองนะครับก็ต้องรอดูว่ามันจะลงไปอีกเท่าไหร่ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ชาร์ตกันบ้างนะครับก็ถือว่าชาร์ต day ในขณะนี้ MACD cross ตัดลงมาแล้วนะเพื่อนๆระมัดระวังเอาไว้ด้วยนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้มัน cross ตัดลงมาเนาะแต่มันเริ่มบีบตัวนึกว่าจะไปแล้วนะครับนึกว่าจะบีบตัวนึกว่าจะไปแล้วมันก็ cross กลับขึ้นมาด้วยนะแต่ประเด็นคือมันดันทะลึ่งกลับลงมานะครับก็ต้องทำตามวินัยทยอยออกนะครับสำหรับ ผมนะอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะฮะแต่ก็ถือว่าไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่ในขณะนี้ที่ โอเคแหละผมว่าคนเขาน่าจะกังวลในเรื่องของ CPI data ที่เราได้คุยกันไปก่อนหน้านี้ด้วยนะครับว่าอาจจะมีในเรื่องของตัวเลขที่ไม่ค่อยจะสวยแล้วกันอันนี้ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับนะก็ขอให้ เรื่องไม่ดีกลายเป็นเรื่องดีแล้วกันนะครับแต่ในขณะนี้ถ้าใครดูชาร์ตก็ ต้องพิจารณาอาจจะต้องลดพอร์ตลด position แล้วในขณะนี้นะครับแต่กับการนะสมมุติถ้า12ชั่วโมงมันเริ่มบีบตัวอีกรอบนึงอันนี้ก็ อย่าไปกลัวนะครับถ้ามันบีบตัวนะเพราะว่าก่อนหน้านี้มันบีบตัวมาแล้วรอบนึงเนาะมันบีบตัวมาแล้วรอบนึงตอนนั้นบิตคอยอยู่ 35,000 นะฮะ ประเด็นคือโอเคมันขึ้นมานึกว่าจะไปมันดันจะเลื่อนกลับลงมานะครับเพื่อนๆก็ต้องรอดูว่ารอลุ้นว่ามันจะบีบตัวอีกรอบนึงหรือเปล่าซึ่งถ้าบีบตัวเราอาจจะหาจังหวะ อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูที่ altcoin กันบ้างนะครับล่าสุด Coinbase ที่ก่อนหน้านี้ก็เตรียมที่จะเปิด Future Trading ด้วยนะครับตอนนี้ก็มีคู่ pair สำหรับ Solana Perpetual Contract ด้วยนะครับในตอนนี้ก็ถือว่า Solana ได้รับความนิยมจริงๆนะครับสำหรับทาง Coinbase International Exchange นะครับก็จะมาในวันที่ 14 ก็คือ วันนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆนะก็ถือว่า Solana ได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของทางฝั่งกองทุนต่างๆเนาะที่เราได้เห็นนะครับเม็ดเงินหลั่งไหลเข้าไป Bitcoin ETH แล้วก็ Solana นะครับ และตอนนี้ Coinbase ก็ เตรียม list ในเรื่องของตัว future ด้วยนะครับนะก็ถือว่า น่าลุ้นนะครับ น่าจับตามองนะว่า Solana จะ comeback หรือว่าไป high เดิมได้หรือไม่นะครับ ก็ขอให้เป็นไปได้แล้วกันนะ เพราะว่าในเรื่องของ Solana Grayscale Trust เนี่ย โอ้โห ก็ ค่าพรีเมียมปาเข้าไปกว่า 800%นะครับเพื่อนๆก็ถือว่าให้เห็นเลยแหละว่ารายใหญ่ตอนนี้เขาพัมขึ้นมาจริงๆ แล้วก็ Trust ของ Grayscale ตอนนี้มันพุ่ง to the moon ไปเป็น พันพันเปอร์เซ็นต์นะครับในช่วงตั้งแต่ในช่วงเดือนเมษ2023 นะครับ ถือว่าแรงใช้ได้เลยนะในณขณะนี้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชื่นชอบในเรื่องของการเทรดนะครับในณขณะนี้ OKX มีส่วนลด 20%นะครับตลอดชีวิตประหยัดกว่าค่ายเหรียญถึง 20-30%นะจะได้เอาเงินตรงนั้นไปทำอะไรอย่างอื่นได้หลายอย่างนะครับ รวมถึง OKX ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง exchange ที่ติด top 3 ของโลกมี Proof of Reserve กันเอาไว้อยู่แล้วนะครับ เข้าไปเช็คกันได้นะครับว่าเฮ้ยตอนนี้ Bitcoin Ethereum Tether เนี่ยมีกันเท่าไหร่ on chain นะครับ ตรวจสอบล่าสุดก็คือเดือนที่แล้วนั่นเองนะครับนะก็ถือว่าอุ่นใจกันได้ระดับหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นหนึ่ง top 3 ของโลกในณขณะนี้นะครับ แล้วก็ถ้าใครคนไหนที่ชื่นชอบในเรื่องของการเทรดนะครับ อย่าลืมเข้าไปรับ voucher นะเพื่อนๆนะหรือว่าโบนัสในการเทรดนะครับสูงสุดถึง 60,000 เหรียญหรือว่าเกือบๆ2ล้านนะถ้าใครเทรดเยอะจะได้มีกระสุนในการเข้าไปเติมนั่นเองนะครับเนี่ยเทรดถึงเลเวลเท่านี้เท่านี้ ก็จะได้ contract voucher ไปเท่านี้เอาไว้ไปเติมพอร์ตในการเทรดกันได้นั่นเองนะครับนะก็ลิงก์อยู่ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ให้การ support ทีมงานที่ support Crypto Dog กันด้วยนะครับ อย่าลืมเข้าไปรับส่วนลดกันนะ โอเค ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับยังไงเดี๋ยวเอาไว้ไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ